ตกลงว่าสีขาวชนะเย้ สีขาวได้เท่าไหร่ครับ สีขาว
สีขาวเท่าไหร่นะ
10เท่าไหร่
12 12
สีขาวได้10 13 12
13 12
12กับทองพิเศษอันหนึ่ง
เย้ รางวัลชิงธง
สีดำได้เท่าไหร่
หาสีดำได้เท่าไหร่สีดำ
แค่นี้เองมันไม่มีคนมาหา
หาคน
เอา
พูดบัวสวรรค์อายุพูด
เออ
เปลี่ยนจากหาธงหาคุณนี่ลุยก่อน
ตอนนี้ไปไหน
หายไปแล้วตอนนี้
ยายบัวมาแม่ครบแล้ว
อันจ้า
อุ้ยแอนได้เท่าไหร่เพื่อน
3จ้า
โอ้สามฮอตซี่ได้เท่าไหร่เฮ้าทีมเฮ้า ไม่รัดยาได้ไหนไม่รัดยา
ตัวท็อปได้ตัวท็อปได้
ได้สามได้ธงพิเศษพร้อมแล้วจ้ะ
โอ้เดี๋ยวต้องพิเศษพร้อม อุ้ย ฉลองชัยชนะ
เย้
กิจกรรมดีๆ
ถ่ายรูปมา
มาเฮาถ่ายรูปกิจกรรมดีๆสีขาวมาถ่ายรูปจ้า
มาถ่ายรูปเรา
มาสีขาวถ่ายรูปเลย
ไปทั้งหมดไปวิววิวหา
ไปห้าไปถ่ายรูป
บาด
สี ใช่สี
พยศพยศไปไหนพยศ
หอบ ให้มันขึ้น
ต่อไปลูกโป่งครับ
ลูกโป่ง โอ้โห บรรยากาศดีมาก
ร้อนมากเหนียวมากทะเล
เป็นไงครับชิงชนะเลิศวันนี้เรา
ชิวๆค่ะ
เออเรามันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
คู่ค่ะ
หัวหน้าทีมเราไม่มานะเนี่ย
แมน
ขนาดหัวหน้าทีมไม่มานะ
เออคุณสั้นขนาดหัวหน้าทีมเราไม่มาเนี่ย
ฝั่งผมเหมือนลูกก๊อกอะ
เดี๋ยวแม้บัตรกลุ่มปิดได้เป็นแสน
เออ
ไม่มีตังค์ซื้อธงขนาดนั้น ทำไมเอาใบภาษีมาเนี่ย
อันนี้พิเศษมากนะ500นะคะ
500นะคะ
เออ
เรานับเล่นๆก่อนดีกว่า
นับเล่นๆ
เอาไว้ในใจ500
เออหกเอา
7
เจ็ดเออ
8 9
10
11
3
2
2
13 14
15
ไปคงแล้วไป
6เอ้ย สีขาวได้16ธง
ไม่ใช่
เอ้า
เงิน
โอ้16 1,600
ใบละร้อยใบมึงพิเศษ
ไม่พิเศษ500
เศษ500เดี๋ยวมึงเก่ง
ใครวะ
มาแข่งลูกโป่งเดี๋ยว
โอ้โห
อุ้ยเบาลูกโป่งไว้ไปเบา
อันนี้แผนแล้วเอาลูกโป่งเขาต้องเอาไปจอลูกโป่งห้วยสีดำเผา
สีดำไปหาดี
โมมาฟังโม
เฮ้ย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  เรียบร้อยครับเข้าสู่เกม
หัวหน้าทีมสูงกระแหงภาษาไม่ขี้กันอยู่นี่คนอื่นจะย่างไปใส่อ่ะใครอย่ามาฟังมาฟัง
มาแล้วสีขาวมาฟัง
มาฟังมาฟังมาฟัง
ขอตัวแทนห้าฝั่งละ5 คน
เอาลูกโป่งผู้ชายไปนะ